สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับ พระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมกับสาธุชนทางบ้านนะครับ ที่เข้าร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้มีโอกาสรับชมวิดีทัศน์ ทบทวนบุญเดือนมกราคม และวิดีทัศน์สหวาระวันคล้ายวันเกิด จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวสารงานบุญนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างต่อไป จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน และครอบครัวเมฆพงษาธร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานได้น้อมนำผ้าป่าวางยังแท่นศูนย์กลางพิธี ถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชาครับ โดยมีกัลยาณมิตรปัญญาวี กัลยาณมิตรเจเรมี่ กัลยาณมิตรจามิจาสมินนะครับ กัลยาณมิตรเจมส์คานส์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นคณะท่านประธานนะครับจุดประทีปเอก คณะท่านประธานรองได้จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นทุกท่านก็หลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะครับ ปฏิบัติธรรมเพื่อประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมเพรียงกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยด้วยนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ผู้สั่งสมบุญญกริยาด้วยความปลื้มปีติในดวงใจครับ